สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูระดับอนุบาลสองกับกิจกรรม ภาษาไทยแสนสนุกค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปฝึกอ่านคำที่ผสมสระอุค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
พายุ อ่านว่า พออาพา ยออุยุ พายุ น้ำพุ อ่านว่า นออำนำไม้โทน้ำ พออุพุ น้ำพุ ทะลุ อ่านว่า ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ หมาดุ อ่านว่า หอมออาหมา ดออุดุ หมาดุ ฟันผุ อ่านว่า ฟออะนอฟัน ผออุผุ ฟันผุ บุหรี่ อ่านว่า บออุบุ หอรออีหรีไม้เอกหรี่ บุหรี่
ค่ะหลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านคำที่ผสมกับสระอุกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาฝึกเขียนคำที่ผสมสระอุกันด้วยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเขียนคำว่าอะไร มาดูกันเลยค่ะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้หนึ่งคำนะคะคำนั้นก็คือคำว่า
พายุค่ะ
พายุค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฝึกเขียนพร้อมๆกันเลยค่ะ คำว่าพายุนะคะ เราจะเริ่มจากพอพานค่ะ พอพานนะคะ เราจะเริ่มเขียนหัวเป็นวงกลมนะคะ แล้วลากเส้นตรงลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้นเส้นข้างบนนะคะ แล้วก็ลากเส้นเฉียงลงมาข้างล่าง ขีดเส้นตรงขึ้นไปข้างบน เป็นตัวพอพานนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสระอาค่ะ สระอานะคะ จะเป็น ตัวโค้งเหมือนไม้เท้านะคะ ลากเส้นตรงลงมาค่ะ พออาพา ต่อไปยออุยุต้องเขียนตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะยอยักษ์นั่นเอง ยอยักษ์นะคะเราจะเริ่มจากหัวค่ะ เขียนหัวเป็นวงกลม แล้วก็ทำเส้นโค้งหยักเข้าไปด้านใน โค้งออกมาด้านนอกนะคะแล้วก็ขีดเส้นตรง ลากเส้นตรงขึ้นไปค่ะ ได้ยอยักษ์แล้วเหลือตัวอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเหลือสระอุนั่นเองค่ะสระอุนะคะเด็กๆเขียนหัว เป็นวงกลม แล้วก็ลากเส้นตรงลงมา เป็นสระอุแล้วค่ะ อ่ะเด็กๆมาฝึกอ่านพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ พอ อา พา ยอ อุ ยุ อ่านว่าพายุ เรามาฝึกอ่านกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พอ อา พา ยอ อุ ยุ อ่านว่าพายุ หลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านและฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอุไปแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็มีความหมายของคำว่าพายุมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะพายุนะคะเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาตินะคะ ที่เด็กๆมักพบเห็นในช่วงฤดูฝนก็จะมีพายุลมพัดแรงนะคะฉะนั้นเมื่อเกิดพายุลมแรงนะคะเด็กๆจะต้องระมัดระวังตัวด้วยไม่ออกจากนอกบ้านหรือว่าอาคารสถานที่นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูระดับอนุบาลสองนะคะก็มีกิจกรรมภาษาไทยแสนสนุกมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะสวัสดีค่ะ